สาวน้อยกะลากะโหลกน้องกระโจมอกละนะละนะ
สวัสดีค่ะแฟนๆสบายดีทีวีค่ะ ตอนนี้ซาร่าเปาอาร์สยามนะคะ มาอยู่ที่วัดลาดประดุกค่ะ จะมาร่วมเล่นลิเกกับคณะพี่กุ้งสุธิราช แต่ก่อนจะไปเล่นลิเกจะต้องเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องใหม่ทั้งหมด ขึ้นหลังเวทีไปเจอทั้งพี่กุ้ง น้องวิ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พี่กุ้งกันค่ะ นี่พี่กุ้งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่พี่กุ้งค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเปามายุ่งวุ่นวายบนคณะลิเก วันนี้วันนี้ขอแบบอยากแสดงอ่ะเพราะว่าชอบมานานแล้ว
ยินดียินดีเลยครับ ยินดี
เออ
จับให้เล่นลิเกเลยวันนี้
เว้ยอยากจะรู้ว่ามีบทแบบว่าจุมพิษพระเอกไหมคะ
<laughs> เอางั้นเลยฮะ
ขอ ขอได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวจัด
เออ เอาแบบว่าวิกแตกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคพี่
ครับแล้วเจอกัน
เจอกัน
ครับผม
อืม
สาวน้อยกะลากะโหลกน้องกระโจมอกละนะละนะสาวน้อยกะลากะโหลก
ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะกำลังจะออกโรงแล้วไปดูกันนะคะ ว่าซาร่าเปาจะเล่นได้สนุกแล้วก็ถูกอกถูกใจคนดูหรือเปล่า ตื่นเต้นบอกเลยจริง เดี๋ยวไปรอดูตอนเล่นลิเกข้างหน้า ไป
อะไรว่ากูจะไปดูมั้ง
อยู่ได้วันเดียวนะเพื่อนมา เพื่อนมาให้น้อง โอ้ครั้งแรกเลยนะขึ้นเวทีน่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกขึ้นเวทีลิเกเลย
มันต้องมีครั้งแรกเสมอ
ไอ้
และเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะชินไปเอง
อ๋อเหรอคะ พอเปิดฉากพบซาร่าเปา
โอ้โห
นี่โอเปร่าชัดๆกราบลงแทบเท้า ทั่วทิน พี่น้องยายา ต่างได้ยิน ผลงานด้านศิลป์ สร้างสรรค์ จะให้สุดที่ราช เขาเข้ามาลอง มีมีแย่งกันต่อหน้าเลยเหรอเนี่ยให้สุดที่ราชนี่วันนี้โดนแย่งพระเอกเหรอเนี่ย เขาเข้ามาลอง องค์หลงน่ะคืนนี้ ขอ ใช้วง เทวัน
โอ้โห
โอ้โห
เอาต่อดีจังเลยเฮ้ย เอาเร็ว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  เฮ้ยเขาทำอะไรกัน
แม่แค่ออกมาฉากแรกก็เรียกเสียงฮือฮาจากคุณผู้ชมได้แล้วนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยดูซาร่าเปาเธอเล่นลิเกกับกุ้งสุธิราชและน้องวิรดาแล้วมาดูกันว่าเธอจะเล่นกับคนอื่นได้อีกหรือไม่
สูงจะลู่ตูดปอดยอดทหารมา ชักปืนช้าแต่แก้ผ้าไว้ไว
จริงจ้ะ มึงเตี้ยมึงอยู่ที่หลัง
องค์หญิงไหมคะ
ไม่ใครก็ใครอะโดน
ว่าไงหม่อมฉันจะยอมพลีร่างห่างขารับอาสาเองไหมคะโอ้โหไม่ได้แล้วเป็นผู้หญิงยังไงเล่า
ไม่ ไม่ต้องปั๊มได้ปะ
เป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลองค์หญิงหม่อมฉันจะคอยรับศึกนี้เองไหมคะ
ตัวเอง อย่าจับมือเขานะ
ถ้าคืนนี้ไม่ได้ผู้ชายมาเป็นผัว ฉันจะเอาเชือกล่ามวัวผูกคอตาย จ้ะ
เดี๋ยวไปกับผมครับผม ไอ้ตั้มไอ้ตั้มแหวนกูสูงกว่า แหมทีนี้เอาเลยล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เราเล่นแต่เขาเอาจริง
ตอนนี้เดี๋ยวมาถามคุณพ่อกับคุณแม่พี่กุ้งบ้างค่ะว่าผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
เล่นเก่งร้องลิเกก็ได้ เล่นก็ได้ด้วย อย่างนี้เล่นลิเกได้เลย เล่นลิเกได้เลย
ไม่อดตายใช่ไหมพ่อนะ
ไม่อดตาย
เออ
อันนี้หนูโอเคเลย เล่นได้พลิ้วเลยพลิ้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันหลังมาเป็นนางเอกคู่กับวิรดา
ยา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ จ้าโชคดีจ้าโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมการแสดงลิเกครั้งแรกของสาวซาร่าเปาอาสยามทีมงานว่าเธอไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเนี่ยไม่เก้อเขินแถมเล่นกับคณะลิเกได้อย่างดีทีมงานให้ผ่านครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับภารกิจการเล่นลิเกเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะกับคณะกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญค่ะฝากซิงเกิลกับอาสยามนะคะเป็นซิงเกิลแรกเลยชื่อเพลงว่าสาวน้อยค่ะหรือถ้าอยากจะดูแบบเต็มอิ่มศิลปินคนอื่นด้วยก็กดเลขเก้าสบายดีทีวีค่ะ
สาวน้อยกะลากะโหลกน้องกระโจมอกละนะละนะสาวน้อย